ในยุคนี้นะครับช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานี้ก่อนโควิด เรามักจะได้ยินกับคำศัพท์คำหนึ่งเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวว่า ฟิต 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 อะไรคือ ฟิต ครับผม ฟิต กลุ่มนักท่องเที่ยวฟิตบางคนอาจจะนึกถึงว่ากลุ่มที่มาเป็นนักกีฬาฟิตฟิตวัยรุ่นหนุ่มสาวหน่อย <laughs> จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับหากแต่ว่าต้องเท้าความนิดหนึ่งครับว่า ฟิต เนี่ยหรือ FIT กลุ่มนักท่องเที่ยว FIT นะนั้นเป็นคำย่อครับที่ย่อมาจาก Freedom and Independent Travelers ก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ต้องการอิสระและไม่ขึ้นกับ กลุ่มกรุ๊ปทัวร์ใดๆ เขาจะวางแผนการท่องเที่ยวด้วยตัวเอง มาเที่ยวด้วยตัวเอง จัดการข้อมูลหาข้อมูลต่างๆด้วยตัวเองโดยใช้เทคโนโลยี ไอ ที เป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งหากจะพูดถึง generation แล้วแน่นอนครับว่าส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็น กลุ่มนักท่องเที่ยววัยที่ค่อนข้างจะได้ใช้เทคโนโลยีเยอะตั้งแต่ generation Z ไปเลยครับ คือตั้งแต่อายุ สิบ กว่าๆยี่สิบ ไปจนถึงช่วงวัยทำงาน กลุ่มนี้เขาก็จะวางแผนตั้งแต่ต้นทาง หรือบางทีเขาก็อาจจะ วางแผนใช้ส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งเขาก็อาจจะมาจัดการเอาที่เรียกว่าจุดหมายปลายทาง คืออย่างนี้ครับ กลุ่มนี้ เขาจะมีแรงบันดาลใจในการท่องเที่ยว บางทีไม่มีจุดหมายที่แน่นอน หรือมีแค่ สองสาม จุด พอเขามาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมาตัดสินใจเลยว่าอ่ะ เขาจะไปเชียงใหม่ดี หรือเขาจะไปสมุย เพราะว่า มันขึ้นอยู่กับว่าณนาทีนั้นอารมณ์นั้นเขาอยากจะไปไหนที่ที่มันทำให้เขามี passion มีกำลังใจได้ชาร์จรู้สึกได้ชาร์จแบตอย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นจุดหมายอาจจะไม่ใช่สำคัญ แต่มันอยู่ที่ feeling หรือความรู้สึกอยากที่อยากจะไปใช้เวลาของตัวเองเอาละครับ ทีนี้ในส่วนของผมเนี่ยการประสบการณ์ของการ รับนักท่องเที่ยวตรงนี้ บอกเลยว่าผมอยากจะเอามาแบ่งปัน เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งเลยครับที่ทำให้ผมมาอยู่ณจุดนี้ในวันนี้ การที่ผมเป็นไกด์ส่วนหนึ่งก็คือเริ่มจากผมกลับมาจากต่างประเทศ และผมก็มีความรู้สึกอันหนึ่งที่บอกว่า เอ๊ะ ทำไมบ้านเกิดของผมลำปาง ถึงเป็นเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นแค่เมืองผ่าน คือเป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางแต่แค่ในเชิงภูมิศาสตร์ เพราะนั้นอยู่ตรงกลางจริงครับไปจังหวัดไหนต้องผ่านลำปางเกือบหมด แต่ เขาจะผ่านไปครับไปเชียงใหม่ไปเชียงรายไป อีสาน แน่นอนฮะคือผ่านมาแล้วก็ผ่านไปทำไมเราถึงจะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้อยู่กับเราบ้างไม่ได้ นี่เป็นปมเล็กๆในใจของผมที่ทำให้ผมเกิดการจุดประกายขึ้นว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างที่จะทำให้นักท่องเที่ยว หรือชาวต่างชาติเกิดความประทับใจและมาใช้เวลาท่องเที่ยวที่ลำปางอย่างน้อยหนึ่งวันเป็นต้นซึ่ง มันก็ทำให้ผมเริ่มที่จะหาประสบการณ์ และกลุ่มส่วนใหญ่ที่ผมได้เข้าไปดูแลนั่นก็คือกลุ่ม FIT ครับ แต่เชื่อไหมครับว่า กลุ่ม FIT ของผมก็จะ แปลกๆไปไม่ไม่เหมือนกับ FIT ทั่วไปเพราะว่าผมเริ่มจากนี้ครับเนื่องจากเราเป็นเมืองผ่านนักท่องเที่ยวจะไม่เข้ามาเที่ยวเยอะแต่มันจะมีนักท่องเที่ยว ที่มาในรูปของ อาจารย์อาจารย์ชาวต่างชาติที่มาสอนภาษาอังกฤษ ในโรงเรียนประจำจังหวัด หรือโรงเรียนต่างๆที่มีมีเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนหรือฝึกงานกับสถาบันทางต่างประเทศ คือวัยรุ่นของชาวต่างชาติส่วนใหญ่เขาอาจจะหาประสบการณ์ในการท่องโลกด้วยการสมัครมาในโครงการเป็นอาจารย์สอนภาษาเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็จะถูกส่งมาตามโรงเรียนต่างๆในต่างจังหวัด และลำปางก็เป็นหนึ่งในนั้นผมเริ่มตรงนี้แหละครับ วันหนึ่งผมก็เดินเข้าไป แล้วก็เข้าไปที่หมวดวิชาภาษาอังกฤษภาษาต่างประเทศเลยเข้าไปถึง มีอาจารย์ฝรั่งอยู่สองคน ผมก็เข้าไปทำความรู้จักเลยครับหนึ่งมีความรู้สึกว่าอยากจะฝึกภาษาไม่อยากให้หายไปเพราะว่าเรากลับมาบ้านเราแล้วเราก็ไม่อยากจะเสียทักษะการฟังการพูดก็เข้าไปพูดคุย และเสร็จแล้วสุดท้ายจบด้วยการนัดเขาว่าเออ ไปเที่ยวกันไหม เดี๋ยวผมจะเป็น local guide ให้ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นทำให้ผมได้ ร่วมกับเขาในการวางแผนเส้นทางว่า มีที่ไหนบ้างใน ภาคเหนือโดยเฉพาะในลำปางที่อยู่มาประจำอยู่เนี่ยแล้วอยากไป โหเขาก็ ออกมาพรั่งพรูออกมาเลยครับโหเขาอยากไปน้ำตกแจ้ซ้อนน้ำตกดังของลำปางนะอ๋อเขาอยากไปเหมืองแม่เมาะที่เป็นถ่านหินลิกไนท์แหล่งใหญ่ของลำปางเห็นแต่นักเรียน present ไม่เคยไปสักทีเนี่ยครับ กลุ่ม กลุ่มเนี้ยครับคือเขามีมีมีภาพในใจ มีจุดหมายในใจของเขาอยู่แล้วแต่ว่า บางทีมันอาจจะเป็นการยากที่เขาด้วยความที่เขาไม่ไม่ใช่คนท้องถิ่นหรือคนท้องที่มันอาจจะเป็นเรื่องยากในการเดินทางกันและการวางแผนแต่ถ้าเราเข้าไปช่วยดูแลเขาในส่วนตรงนี้ เราก็จะสามารถตอบสนองกลุ่มนี้ได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งผมก็พาไปครับทำให้ แต่ทำให้เขาได้สัมผัสกับประสบการณ์ต่างๆที่เรียกว่าคนท้องถิ่น ได้สัมผัสยังไง คนต่างชาติได้สัมผัสอย่างนั้น ตั้งแต่การนั่งรถม้าการไปอาบน้ำแร่การเดินป่าการไปดูเหมืองถ่านหินที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ และที่สำคัญ เราปฏิบัติกับเขา เฉกเช่นเขาเป็นแขกในครอบครัวแม้แต่งานแต่งงานที่เป็นงานพื้นบ้านของพวกเราชาวเหนือ เราก็พาเขาไปเป็นแขกร่วมในงาน วันไหนที่เขาหยุดหรือไม่มีการสอน ผมก็พาเขา มากินข้าวที่บ้านได้ได้เรียนรู้วัฒนธรรมว่าบ้านเรากินยังไงขันโตกเป็นยังไงอาหารเหนือเป็นยังไงและบ้านเขากินยังไง จากคนรู้จัก ก็กลายเป็นเป็นคนที่สนิทใจเหมือนกับสมาชิกในครอบครัว สุดท้ายแล้ว อะไรเกิดขึ้นรู้ไหมครับ เขาเรียก คุณพ่อคุณแม่ของผมด้วยความสนิทใจว่า Dad and Mom น่าชื่นใจไหมฮะคนต่างชาติต่างภาษาฝรั่งตาน้ำข้าวผมผมสีทอง เรียกพ่อคุณพ่อคุณแม่ของเราว่าพ่อกับแม่ มันเป็นอะไรที่แบบชื่นใจสุดๆครับแล้ว หลังจากนั้นเป็นต้นมา เขาก็บอกว่า เขาอยากจะ กลับมาเมืองไทยอีก ในในไม่ช้าซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วครับ สองคนนี้เป็นเป็นเป็นชาวอเมริกันโดยซึ่งโดยสถิติจากการสำรวจแล้วเนี่ย นักท่องเที่ยวชาวอเมริกันเนี่ย พอมาเที่ยวเมืองไทยแล้วเนี่ยจะต้องกลับมาในภายในสามปี หลังจากที่กลับไปบ้านเขาอันนี้เป็นผลสำรวจเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่า ถ้าหากบ้านเราตอนนี้ไม่เจอโควิด ผมคิดว่ายังไงเขาได้กลับมาที่บ้านเราแน่นอนแต่หากว่าเราต้องเผชิญสถานการณ์นี้ไปแน่นอนเชื่อว่า พอเราผ่านพ้นวิกฤตไปแล้วเราก็จะต้องได้เจอกันอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ประทับใจอีกอันหนึ่งของการที่ได้ต้อนรับนักท่องเที่ยว FIT ซึ่งนอกจากสองคนนี้แล้วผมก็ยังมีโอกาสได้ดูแลนักท่องเที่ยวกลุ่ม FIT ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มอาจารย์ชาวต่างชาติกลุ่มอื่นๆซึ่งก็จะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปแต่ลักษณะการดูแลก็จะเป็นแบบเดียวกันคือเราดูแลแบบญาติมิตร ครับไม่คิดว่าเขาเป็นลูกค้าแต่ ต้องบอกไกด์ใหม่ครับหรือคนที่มีความ ประสงค์ที่อยากจะเป็นไกด์ว่า อย่าไปคิดเรื่องรายได้หรือกำไรอะไรเป็นหลักครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะสิ่งต่างๆที่คุณทำไปด้วยใจในวันนี้ มันเป็นการสั่งสมประสบการณ์ครับ มันเป็นการสั่งสมประสบการณ์เราทำทุกอย่างให้เขาด้วยใจเขาก็จะเกิดความประทับใจและสุดท้ายผลมันจะกลับมาหาเราเองเพราะพอเราทำให้เขาด้วยใจและเขาสัมผัสได้ เขาก็จะไปบอกต่อ ไปบอกต่อเพื่อนๆเขาญาติๆเขา และสุดท้ายเขาก็จะกลับมา แน่นอนครับ หลังหลังจากนั้นอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้แต่ต้องเชื่อไว้อย่างหนึ่งครับว่า ถ้าเราให้สิ่งที่ดีกับเขาไป สิ่งที่ดีก็ต้องย้อนกลับมาถึงเราได้อย่างแน่นอน ครับผมก็หวังว่าตรงนี้จะเป็นประสบการณ์ที่จ จุดแรงบันดาลใจให้กับว่าที่ไกด์มือฉมัง ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอให้พลังแห่งแรงบันดาลใจสถิตอยู่กับทุกท่านไปทุกเมื่อเชื่อการ กับผม ไกด์มุกสันดิบุคคำ ไกด์โอบี้ สวัสดีครับ